The Voice Kids สนับสนุนโดย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ The Voice Kids เสียงจริงตัวจริงรุ่นเด็กนะครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปร่วมกันค้นหาเด็กๆที่มีอายุระหว่าง 6 ถึง 14 ปี ที่มีความสามารถทางด้านการร้องเพลงจากทั่วประเทศนะครับ และสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วในรอบ Blind Audition เด็กๆมีเพียงเสียงเท่านั้นที่จะให้โค้ชแต่ละท่านใช้ในการตัดสินครับ
เมื่อจบรอบ Blind Audition ในสัปดาห์แรก โค้ชปานได้ลูกทีมไป 3 คน คือน้องยะหยา น้องฟ้าใส และน้องสายแก้ว โค้ชสุเมธและโค้ชปังก็ได้ลูกทีมไป 3 คนเช่นกัน คือน้องฮับ น้องแมงปอ และน้องบุ้งกี ส่วนโค้ชซานิได้ลูกทีมไปเพียง 2 คน คือน้องครีม และน้องเวเนซ่า การเฟ้นหาเสียงจริงตัวจริงรุ่นเด็กของโค้ชทั้ง 4 ในสัปดาห์ที่ 2 กำลังจะเริ่มขึ้น โดย The Voice Kids จะได้รับทุนการศึกษา 1 ล้านบาท จากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และมีโอกาสเซ็นสัญญากับค่ายเพลงคุณภาพ ณ Center Point Studio เด็กๆ ยังคงเดินทางมาเพื่อพิสูจน์ความสามารถของพวกเขากันอย่างต่อเนื่อง เวที Blind Audition แห่งนี้ไม่ได้เพียงให้โอกาสเท่านั้น ประสบการณ์และมิตรภาพก็เป็นสิ่งสำคัญที่พวกเขาจะได้รับกลับไป
สวัสดีครับผมเจมิกเจริญแซ่จูครับเรามีผลมามอบให้กับน้องปั่นเรียนอยู่โรงเรียนเทพศิรินทร์ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับมีน้องๆจากที่นี่ไปออดิชั่นกับรายการ The Voice Kids มาน้องปันปันอยู่ไหนครับผม ปรบมือให้กับน้องปันด้วยครับเชิญด้านหน้าเลยฮะ น้องปันครับผลที่อยู่ในมือพี่ในวันนี้ขอให้น้องปันปันโชคดีเปิดได้เลยครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเข้าสู่รอบของ Blind Audition นะครับผม น้องปันปันนะครับแล้ววันนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ของน้องปันก็มากับเราด้วยนะครับผมปรบมือต้อนรับด้วยนะครับผม เย้
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปิยเลิศจิรรัตนเมธากรนะครับชื่อเล่นชื่อปันครับอายุ13ปีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องปันกับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อเป็นทหารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อยู่หน่วยไหนอะไรยังไงคะ
อยู่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับ
ค่ะคุณพ่อเป็นทหารดุไหม
ดุครับ
โอ้โห ไม่คิดเลยฝึกลูกแบบเป็นทหารเลยไหมคะ
ก็ ไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้นถามว่าคุณพ่อดุไหม ก็ดุครับดุเป็นบางเวลานะครับแต่ว่าไม่ใช่ทำอะไรก็ดุนะครับแต่เวลาดุทีนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับก็เช่นไปโรงเรียนแล้วก็ไปแหกปากครับเพราะเสียงแหบเพราะเสียตังค์ให้ไปเรียนแล้วนะทำไมไม่รักษาเส้นเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพ่อก็เลยบอกว่า ถ้าว่าหลังเป็นอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเรียนอีกเลย ผมก็ช็อก
คุณพ่อคุณแม่อวยพรให้กำลังใจน้องหน่อยค่ะน้องกำลังจะขึ้นเวทีแล้ว
ก็ขอให้ปันสู้ๆทำให้เต็มที่
ครับ
นะครับ ถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่า ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าผ่านก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ปันจะต้องพยายามต่อไป
เห็นไหมคุณพ่อไม่ดุเลย
บอกตรงๆเลยครับผมอยากให้กรรมการ กดปุ่มก็พอใจแล้วครับ ขออันนี้คาดหวังสุดๆแล้วรอบ battle จะตกหรือจะผ่านก็ ไม่แคร์ครับก็อยากให้กรรมการเขาแค่กดปุ่มเราอย่างเดียวครับ
พร้อมเต็มที่เลยไหมคะตอนนี้
พร้อมเลยครับครับ
สนุกให้เต็มที่
แน่นอนครับ
พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ไป
A different city every night. Oh, I swear the world better prepare. Oh, I wanna be a billionaire, so freaking bad. Buy all of the things I never had. Whoa, I wanna be in the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen. Yeah, and now every time I close my eyes and I see My name is shining lights. Yeah, a different city every night. Oh, I swear the world better prepare for when I'm a billionaire. Oh, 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 for I'm a billionaire. Oh, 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 oh. I wanna be a billionaire so freaking bad.
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายปิยะเลิศจิรารัตนเมธากร ชื่อเล่นชื่อปันครับ
โอ้เสียงแตกหนุ่ม
น้องปันเสียงแตกหนุ่มซะแล้ว
ครับ
เป็นนายเมื่อไหร่เนี่ย อีกกี่ปีครับ
2 ปีครับ
โอ้เสียงกำลังหล่อนะ
อีก2 ปีเหรอ
ตอนนี้ยังร้องเพลงลำบากลำบากไหมคะน้องปัน
ลำบากมั่งครับ ถ้าเป็นโน้ตสูงนะครับ
ครับอะไรแต่พี่ซันนี่ก็เอาเข้าไปในอ้อมใจแล้ว
ใช่ สูงแค่ไหนไม่หวั่นปีนคอพี่ขึ้นไปเลยลูก
พี่แนะนำให้เหยียบหัวเลย
ชอบค่ะ รู้สึกเหมือนแบบ น่าจะแรปได้ไหม
แรปได้ครับ
เหรอคะลองสักตั้งหนึ่งได้ไหมคะ
Yeah, I would have a show like an Oprah. I will be the host of Everyday Christmas. Get your wish list. I probably pull an Angelina and then Brad Pitt. Add it out to bunch of baby that ain't no hashing. Get away, you feel my city like Hillary have this. And last but not least, grab somebody that last bitch. It's been a couple months since I've been single, so you can call my Travis Claus minus the whole ho.
มันเป็นทางเลยอ่ะ
มันเป็นทางเธอ
ชอบชอบชอบไปค่ะกลับบ้าน
โอเคโอเค
ได้แล้วมันไปขอพี่จับผมเถอะที่ไม่เคยมีผมหนาอย่างนี้มาก่อน โอ้ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ยอด
เพื่อจะผมหนาแบบเขาบ้าง
สวัสดีครับ สวัสดีครับยอดเยี่ยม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  ร้องได้ดีนะกรุ๊ปดีแล้วก็สนุกยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยยินดีด้วยเจอกันรอบ Battle ครับผมขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงทันชนกฤทธิรงค์นะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องครีม อายุ 11 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องครีมคุณยายแล้วก็พี่ๆนะคะ น้องครีมอยู่กับคุณยายมาตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ
ยังไงคะ
ลูกสาวก็ทำงานไม่ไหวเลี้ยงน้องครีมไม่ไหวก็เอาไปให้คุณยายเลี้ยง
ค่ะ
แต่3 ขวบจนถึงเดี๋ยวนี้
ก็เคยคิดนะคะว่าเป็นลูกที่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่กับคุณยายก็น่าจะเป็นปมด้อยในชีวิต แต่ลองคิดไปคิดมาโตมาก็ รู้สึกว่าไม่ใช่อะค่ะ อยู่กับคุณยายก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งอะค่ะ
แล้วน้องครีมช่วยคุณยายทำอะไรบ้างคะ
ก็ช่วยคุณยายทำสวนนะคะช่วยเก็บผักอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ค่ะ เอาไปขายอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะช่วยคุณยายเพราะว่าเราก็ใช้เงินของท่านเยอะมากก็เลยแบบว่าอยากจะหารายได้ให้ตนเองตั้งแต่เล็กๆแต่ถ้ามีงานแต่งงานหรือว่างานบ้านใหม่บางคนเขาก็บอกขอเชิญเราไปร้องคุณยายเขาก็ตอนแรกก็ไม่อยากให้ร้องเพราะว่ากลัวว่าเขาจะบอกว่าให้หลานเนี่ยไปหารายได้ให้คุณยายแต่หนูก็บอกว่าให้เขามองในแง่นั้นไปเพราะว่าเราหาด้วยความสมัครใจแต่คุณยายก็ภูมิใจค่ะที่หนูร้องเพลงแล้วก็หารายได้ให้
แล้วเพลงนี้ล่ะคะเพลงที่หนูเลือกคือเพลงอะไร
พี่ไปดูหนูไปด้วยเป็นแนวแบบว่า
สนุกสนุก
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้คะ
หนูว่ามันสนุกดีค่ะแล้วก็ร้องแบบว่าน่าจะให้คณะกรรมการและท่านผู้ชมสนุกค่ะ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นตอนนี้หนูพร้อมที่จะสนุกหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมนะทำให้เต็มที่นะคะพี่จะเอาใจช่วยนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ ไปค่ะ
พี่จ้าพี่จ้าพี่พูดไว้เมื่อต้นปีถ้าคุณพี่รวยจะแบ่งเงินนะที่เหลือเก็บแล้วไปเที่ยวกรุงเทพเมืองที่สุดสวยกราบพระก่อนอ่อนตอนราตรีภาวนาทุกที่ขอให้พี่รีบรวยหากเมื่อไรไปดู นะพ่อชมตรูให้หนูไปด้วยพี่อย่าลืมชวนหนูนะถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยหนูจะใส่ส้นสูงนุ่งทรงสุ่มเดินแถวแถวสวนลุมละให้ไอ้หนุ่มงงงวยพี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย ถ้าไกลวันนะขึ้นปีใหม่ดูไม่เกินไปพี่คงดูหวยอยากเห็นนะบ้านเมืองเรื่องโอรานคงอาจจะเทียมวิมานเพราะทุกอย่างคนรวย หากเมื่อไรไปดู นะพ่อชอบตรูให้หนูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนหนูนะถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขาแต่งใบหน้าแล้วไปซื้อคนตาแล้วเอามาใส่ให้สวยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยนะถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย
พอแล้ว
หนูเต้นท่าอะไรลูกเมื่อกี้
โอ้โห
ดีใจค่ะ
ดีใจนะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องครีมค่ะเด็กหญิงธัญชนกฤทธิลงค่ะ
มันเป็นพรหมลิขิตนะที่หนูมาวันนี้แล้วพี่ซานีหันมันเข้ากันเข้ากันนะ คู่เนี้ย
คือหนูว่าไม่เห็นว่าน้องอ่ะเขาเต้นยังไงแต่ข้างหลังอ่ะสะบักหนูจมแล้วๆอย่างเงี้ย
จริง น้องครีมเรียนร้องเพลงก็ปะคะ
เรียนที่เชียงรายค่ะ
อ๋ออยู่เชียงราย
คนเมืองที่ปังก็ก้นเหนือค่ะ
เหนือยัง
เหนือกำบรรยายค่ะ
จริงๆค่ะ จริงๆค่ะเหนือคำบรรยายค่ะ
ขอบคุณครับ
ร้องสตริงอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
ร้องเพลงสากลแล้วก็ไทยสากลลูกกรุง
พี่
จัดมาลูก
พี่ขอฟังได้ไหมคะเอาให้เขาเสียดายเล่น
เพลงอะไรคะ
เอาแล้วแต่หนูค่ะ
สากล
ได้ลูก
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch just bringing me out the dark. Finally I can see you crystal clear. Go ahead and sell me on I let your ship be.
โอ้โห น้องครีมดูเป็นคนอารมณ์ดีมากเป็นเด็กสุขภาพจิตดีโอเคพี่เข้าใจ
พวกเราสองคนเนี่ยมีความเชื่อว่าภาษาอังกฤษต้องเติม S ตลอดค่ะ
จริงๆ
Hello
Hello
Hi I love you
น้องครีมเหมาะกับพี่ซานิสมากจริงๆ
To me
Yeah อยู่เกิดมาเพื่อกันและกันมาก
ดีใจด้วยหลาน หลานขอให้หลาน สำเร็จด้วยนะลูกเนอะใฝ่ฝันเนาะอยากเป็นนักร้องนะ
ยายดีใจไหม
ดีใจค่ะดีใจเจ้า
ก็สู้ต่อไปนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณมาก